สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิมาเก็บผักพี่น้องเตรียมคั้นส้มเนาะ ทางเอื้อยฮักเพิ่นสนับสนุนมา ก่อนสิเก็บผักกับพี่น้อง ยายดุอันบ่แม่น ยายอ้วนไปย่อสะดุ้งก่อนพี่น้องไปเบิ่งสิมานหรือบ่ ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเอื้อยฮักหลายๆเด้อที่สนับสนุนครอบครัวบ่าวแพงซื้อผักซื้อหญ้าแล้วก็ให้ไปแจกไปจ่าย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่เบิดทุกๆท่านเนาะที่สนับสนุน ผ่านช่องบ่าวแพง ก็ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญ ย่ออยู่อ้วน ดูพี่น้อง อู้ติดโอ้โหพี่น้องโพด เต็มอันเนี้ย อืมสูง อืม เปล่า
โอ้ข้างอยู่มีแต่ปลาเค็งไงก็มี
ปลาเค็งไงพี่น้อง โอ้ อืม
โอ้มันถือละลายแห้งสะดุ้งจนสิอยู่อดพู้นแหล้ว
เป็นไงพี่น้อง ปวดโพ
บ่ได้ตึกแท้พี่น้องเอาแต่สะดุ้งย่อกินก็พอได้กินได้หยา
จนบ่อยากนะพี่น้องนี่ น้องนี่
ให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่ยายอ้วนตึกแล้วเอาเสร็จ
อ๋อ มีแต่ ปลาเค็งพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยปลาเค็ง โอ้ ปีงเลยพี่น้อง <coughs> เจ็บเอาเจ็บเอาพี่น้องเอ้ย
แยกแยกปลาพี่น้อง
ปลากระเดิดไว้ต่างหากว่าแม่
เออตัวนี้มันทอด
ปลาทอด ปิ้งปลาเค็งโขกเกลือหลายๆพี่น้องแซ่บ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
อื่นก็ขอขอบมกขอบใจเนาะทางเอื้อยฮัก ที่บ่ลืมบ่าวแพงซอยเหลือมาโดยตลอด ก็ขอให้เอื้อยมีความสุขความเจริญหลายๆเด้อ บ่าวแพงก็ดีมกดีใจเนาะที่อ้าย อ้ายเอื้อยพ่อแม่ซอยเหลือมาซื้อผักซื้อหญ้าแล้วก็ให้เอาไปแจก ตามหมู่บ้านสนับสนุนครอบครัวบ่าวแพง ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขมีความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป เนาะ
ครั้งเมีย
ยายอ้วนค้างไว้แล้ว
กระแสเมียนป้าเมียนค่ะพี่น้องเดี๋ยวหน่อยพอสมงสักพักหนึ่งเลย
ยายอ้วนจะไปเก็บผัก
สมงหนึ่งยายอ้วนก็มาย่ออีก ไป
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ปลาเค็งใหญ่พี่น้องเอ้ย เผา ปิ้งใส่เกลือหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งปลาเค็งนี่ มันดี ไปเก็บผักกันพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ไปก่อนไปเก็บผักกับยายอ้วนกันเด้อ เฮ้ยอันนี้ปลากระเดิดพี่น้องอันนี้ ยายอ้วนแยกไว้ ปลากระเดิดอันนี้ทอดกรอบๆพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ นี่ตักน้ำมาใส่ ก่อนพี่น้อง อืมพี่น้องยายอ้วนกำลังเข้าสวน เก็บผัก
เบิ่งเด้อย่างเขาย่างออกมันสละเด้อนี่เหยียบที
เก็บผักพี่น้องเอ้ย เพลงก็ดีมกดีใจเนาะ ที่เอื้อยซอยเรือมาตลอด แดดแห้งพี่น้อง ปีนี้บ่แพงบ่ได้ปลูกหลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้นี่ผักตั้งสาย ดูพี่น้องบ่แสง
อยู่ในเตียงนะอยู่ในตารางสะนี่
กับยายอ้วนพากันเก็บ
พอว่าเสียไปหัดรถเอาไปตลาดมื้อนะ
เก็บผัก ตัดอรรถพี่น้องเลยบัดนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง
เก็บผักเก็บผัก ผักนำกัน เก็บเก็บพี่น้อง บ่าวแสงกับยายอ้วนพากันเก็บพี่น้อง
แดดพี่น้องเอ้ยเหือนน้อยเหือนยังพี่ลึกกว่าฮ้อนบาดนี้
แดดแห้ง
แต่กี้พัดหนาวบาดนี้พัดฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อน
เริ่มฮ้อนแล้วบาดนี้
หนาวก็หนาวที่ลึกสิบสองสิบสาม
เหือน
ฮ้อนก็สามสิบสี่สิบ นี่บท
โลโลโล
ต้นหอม
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
อ่อน
มามา แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยหน้าดำตาแดง บ่แพงใส่เกี่ยวเลยพี่น้องเยอะอ้วนใส่มีด เกี่ยวเอา
เกี่ยวหัวมันลกขึ้นเด้อ หัวพักยายอ้วนลกขึ้นเบิดพี่น้องเอ้ยผู้มีแต่หัวตึงๆ
เก็บเตรียมขันสมไปแจกเนาะพี่น้อง
ขนาดหัวมันหลีมันเจ็บอ่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ด
ไอ้เขียวมันมาสิไปถูมือเด้
นี่ เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลยพี่น้อง
เขียวก็เด็ดออกแต่เด้อบะไฟ แต่นั้นมัน
มีแต่หัวใหญ่ๆป๊อดทุ เนี่ยพี่น้องหัวหอมแดงใหญ่อ้วน ใหญ่อะไรนี่ ไม่ต้องซื้อหอมพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่สองหา
ได้อยู่สองหาบ
นานนานหนึ่งนี่พี่น้อง
เมื่อได้แม่สิไปขาย ผักผักอีกนะ
ขายวันคานมื้ออื่นวันจันทร์ตลาดวันคานยายอ้วนก็ไปต่อเนาะพี่น้อง
ขายยังแน่
มีไก่เนี่ยพี่น้องยายอ้วนก็คั่วไก่ไปขายอยู่ตลาดน้ำแล้วก็มีปลาแดก แล้วก็ผักเสริม แล้วก็เขียดยายอ้วนก็ซื้อเขียดน้ำสั่งเขียดยำร้านแล้วก็ไปนั่งตลาดขายได้กำไรสิบบาทเก้าบาทก็เอาพี่น้อง ขาย ขายหอมขายนี่น้ำนี่แหละ
ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจ ไปทางเอื้อยหัก ทาง ยู เอส เอ ที่สนับสนุนผักให้เอาไปคั้นส้มก็ให้แจกชาวบ้านทางเอื้อยเพิ่น แล้วก็คุณแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อ ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวแพง ช่วยอุดหนุน ซื้อผักซื้อหญ้าให้ครอบครัวบ่าวแพงมีรายได้
แม่น
คุณแม่เพิ่นก็สนับสนุนซื้อผักแล้วก็ให้ยายอ้วนไปขายเอาเงินแล้วก็ให้แจกน้ำเนาะ ทางเอื้อยหักเพิ่นก็ ซื้อผักให้ยายอ้วนคั้นส้มแล้วก็ให้ไปแจกชาวบ้าน
ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญยายอ้วนก็เว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้องเว้าบ่เป็น
เกี่ยวเอาโลดพี่น้องคือเกี่ยวเขาเนี่ย
ไอ้ทางผู้ก็คุยโทรศัพท์สิซื้อมันมาให้ไก่ได้ทางนั้นบ่แม่นหยังได้ ติดต่อหัวมันทางพ่อบ่าวแพง ติดต่อหัวมันมาให้ไก่พี่น้อง เลี้ยงไก่ลายให้เกลือเขาเกลือมันนำเพราะว่ามันไปหากินไก่กะเสียนำเดี๋ยววันวันค้านนี่ยายอ้วนก็ไปนั่งตลาดคั่วไปขายนำโลละร้อยปลายพี่น้อง
ยายอ้วน ยายอ้วนสิคั่วไก่ไปขายอยู่ตลาดพี่น้องตัวละร้อยปลาย
คั่วให้ก็โตละร้อย
พอได้เงินใช้
พอได้ซื้อมาพริกแป้งนัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายดอก
ดำ
ท่านละสี่หาร้อยก็เอาไปนั่งขายผักขายหญ้า ขายแนวละเล็กละหน่อยแหละ สิสั่งเฮ็ดยายไล่แน่ ซื้อเฮ็ดแน่ซื้อเขียดแน่
ซื้อเฮ็ดต่อซื้อเฮ็ดยายไล่ต่อ
ซื้อเฮ็ดยายไล่ไปขาย
เฮ็ดอะไรแล้วไปขายต่อ
ไปขายโต
ไก่ไก่ตัวนี้พอจับเข้ามาบ่แม่
บ่แล้วเขาเองเลย
ช่วยๆ
มันเหี่ยวเลยมันตาย
เก็บพี่น้องบ่หัวแตกบุ้งมะงะอยู่ นี่นี่
ตัวปลูกตัวปลูกดินตื้นๆหัวใหญ่ตื้นๆ
หัวมันโผล่ขึ้นมา
เออ ตัวตื้นหัวใหญ่ ตัวเล็กก็ใหญ่คือกัน
เกี่ยวเอาโลดพี่โดเอ้ย จะเดินตัวปลูกใหม่ก็ขึ้นมา อีก
กำลังขึ้นกำลังแตกยอด
กำลังแตกยอด เก็บเก็บฟังนะจ๊ะ
โอ้ต้นนักอะ
เกี่ยวเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาพี่น้องตอบแสงแดดบ่ ตอบแสงแดดพี่น้อง แดดแห้งแห้ง เก็บพี่น้อง เสียงปลาบอนสนั่นอยู่ ปล่อยไว้เพิ่งกับเพื่อไอพี่น้องเอ้ย <coughs> ปลาที่มัน อืม
เกี่ยวปั้นเกี่ยวเขา อย่าเกี่ยวเอาหยาได้
บ่เกี่ยวแล้วเนี่ยมันบ่ได้ยาว ขันสมแพ้พี่น้องเอ้ยผักบัวนี่ หอมนัว ผักบัวใหญ่นี่มันสิหยาบอันนี้
แน่
ขันสมแซ่บ
เริ่มใหญ่
อืมแม่หัวนะแตกขึ้นมาถึง
ปีหน้าผู้แห่งสิปลูกหลายกว่านี้ ปีหน้านี่ปลูกผักบัวหัวละละ
ก็ขายโลเท่าใดผักบัว
โลละร้อยผู้เด้อเนี่ยนะ
ผักบัว
โลละร้อยแต่ว่า
ปลูกหลายๆแล้วแล้วมีขี้ฝุ่นธรรมชาติ
แต่ว่าผัก
หัวหอม
ใส่ฝุ่นขี้ไก่เถื่อเดียวพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ขายยามใดก็ได้อันนี้ หอมอันนี้นะ
โลละร้อยแต่ว่าผักตลาดนะมันบ่แม่นผักบัวนี่ผักบัวแขกนะมันสิบ่หอมแบบแหล่ๆกาบนาๆนะ
หอมแขก
หอมแขกนะเขาขายถึกๆหนึ่งโล
อันนี้เขาหอมหอมแดงทางไทย น้องหอมแดงราคาแพงพี่น้องอยู่ตลาดซิมเมืองบอกมาแพงไปทำงาน มัดละร้อยแปดสิบมัดน้อยๆนะ นี่
หลายเขาใส่ทั้งไทยเขาใส่หอมใหญ่เลย
หอมแขก
หอมแขก
มันก็บ่
ใส่ยำ
บ่ มันก็เป็นเป็นแบบกาบนานาเป็นหัวสีม่วงๆเลย
มันมีหลายแบบ
บ่หอม
แบบหัวหน่อยแบบหัวหน่อยแบบหัวใหญ่
เก็บเมียนเฮิงกะสิ
เรื่องเลย
หอมยายอ้วนแน่พี่น้อง แตกขึ้นมาอยู่เทิงดิน โอ้ มันหัวใหญ่แห้งพี่น้อง
ลก ตาสิลกง่าย
โอ้ตัวนี้แห้งก็ใหญ่
ใช่
เพราะว่าปลูกในสีใส่ยิ้มน้อยๆพี่น้องบัดมันแตกได้ ก้อหนึ่งมีเจ็ดหัวก็มี ตัวนี้มีจักหัวสองสี่หกแปด ก้อหนึ่งมีแปดมีเจ็ดมีสี่มีห้า
พี่น้อง
มันแตกหลาย เนี่ยอ้วนบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเอ้ยเอาขี้ไก่ธรรมชาติโห้ยเถื่อเดียวแต่เพิ่นถ้าก็ได้สองสามใบก็เป็นเอาขี้ไก่โห้ยเลยต้อง จนตะพองใหญ่จนตะพองกุด จนเป็นหัวใส่ใส่ผุ่นเถื่อเดียวเลย มันเป็นหัวขันมันบ่งำขันมันงำบ่ได้เป็นเด้
งามอิหยัง
โอ้โถพี่น้อง ได้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หัวหอม หัวใหญ่
หอมนอก
เองธรรมชาติ
โอ้ แตกขึ้นมาอยู่หน้าดินเลย ใส่แจว เคี้ยวเอาอยู่ทางนั้น เด็ดไปพี่น้อง <coughs> โอ้ตัว ถ้าอยู่ประเทศไทยนี่บ่แพงขายหัวหอมได้เงินหลายได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่หัวงามๆใหญ่ๆ ปีหน้า
ยกไปขาย
ปลูกหลายๆพี่น้องเอาเป็นหาบเป็นหาบ โบ
ยกไว้
กินกะตากไว้กะบ่เสียหายเนาะพี่น้องหอมหัวหอมนี่ บ่เน่า
มันเก็บได้พอเก็บได้ฮอดปีหน้าเพราะว่า ยายอ้วนกุ้นแล้วนี่ยายอ้วนก็สิลื้อหัวมันลื้อหัวแล้วก็สิมัดมัดตากลมเมียนพี่น้อง ตัวใดหัวมันตึงเก็บได้ฮอดเดือนสิบสองปีหน้ายายอ้วนก็ปลูกต่ออีก
เอาไว้หลายๆปลูกหลายๆโลดทั่ว
อยู่กับสากอยู่พี่น้อง
ขายได้ราคา
โอเคพี่น้องมาหอนบ่แพงก็สิขอจบคลิปเนาะคลิปยาวแล้ว จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้บ่าวแพงก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยฮักอยู่ทาง ยู เอส เอ ที่สนับสนุน ยายอ้วนเนาะ ซอยซื้อผักให้ไปแจกไปยายให้ชาวบ้าน ส่งได้กินแล้วก็ให้ครอบครัวบ่าวแพงมีรายได้แล้ว ก่อนอื่นก็ ให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขเจริญเด้อเอื้อยฮัก หมอนี่ก็สิขอจบคลิปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
บายดี